มีเต็มเลยเพื่อน อ่ะอุ้ยหล่นละ
พี่พอละ จะเต็มมือแบบ
เอาใส่กับพ่อสิ
เอาอร่อยนั่นดิ
ว้า ไม่มีจะสี
เปรี้ยวอมหวาน
พ่อถุงอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวมีถุงเหรอต้นเนี้ยมันไม่มีลูกสีส้มเลยเหรอ
อืม
ไม่มี
เจอแต่ถุงประมาณเนี้ยที่พ่อมัดอะ เจอแต่ถุงที่พ่อมัดอะ
มาครับเก็บบักทันครับหรือว่าผมพุทราครับผม
เต็มเลย
พันธุ์ของพุทราครับ ธรรมชาติครับ หาเก็บตามนะครับ ทางถนนหนทางครับ
สิบ่ได้ใส่เสื้อพกเอาบ่นี่
ทางถนนครับผม ไปที่ขอกิน
ถุงอันเนี้ยออกไม่ได้
เก็บจากต้นนะครับผม
อามานี่จะบอกว่าทำยังไง
พุทราเหมือนกัน
เอาเสื้อมา เอาเสื้อขึ้นมาอย่างนี้จับสองมือสิเออนั่นแหละ
แต่ส่วนมากกินลูก
เอาสองมือสิลูก
เยอะกว่าใบนะครับ
เอาสองมือ
แป๊บ อี
ครับ
เอาใส่เสื้อไว้ก่อนเอาใส่เสื้ออย่างนี้จับขึ้นมาสองมืออย่างนี้
แม่มีกระเป๋าเสื้ออยู่อะแม่ใส่ได้เลย
อย่างนี้ได้เยอะกว่าเอาไว้ก่อนนะ มาเก็บบัตรเนี่ย
พ่อแกะถุงออกให้หน่อย
โอ้
ใส่นี่
ตกไปไหนล่ะ
ไม่เอาแกะถุงให้
ถุงไม่รู้ถุงใส่อะไรมาเนี่ยอยู่หน้ารถน่ะ ไม่เอาล็อกเอาใส่กระเป๋าพ่อนี่สองข้างก็เต็มแล้ว
ลูกประมาณนี้ออกเหลืองน้อยๆสิกำลังเปรี้ยวดี แต่ว่าถ้าออกแบบนี้จะ ออกหวานละ
เนาะ
อร่อยมากเลยแซ่บไปเลย
นี่
โอ้ยมันเน่าแล้วนะ
สวัสดีครับ
ไปเดี๋ยว
ผมครับอีสานไทยบ้าน พาพี่น้องมาเก็บบักพุทราบานๆครับ ตามทางถนนครับผมทางถนน
ไอ้หนุ่มพี่ปูนกำลังถ่ายคลิป
ครับโอ้ลูกดกนะครับ
อ่ะ
เนี่ยเป็นไงครับ
เอาเสื้อมา
เดี๋ยวไปพ่อ ลูกไม่ไปใส่กับกระเป๋า
จิ้มอยู่ว่าอร่อยอยู่ครับ
นี่นี่แม่ เข้าตรงนี้
เอาใส่ไหน
เนี่ยในกระเป๋าแม่
เอาใส่ยังไง
กระเป๋าเสื้อแม่
ระวังระวัง
รูปนี้ก็ได้เลย
ตอนเด็กๆก็เก็บเป็นอยู่นะครับ
แม่รูปแบบนี้ก็ได้นะ
แต่ต้นมันก็บ่ใหญ่นะครับแต่ว่าลูกดกมาก
ระวังระวังมีน้ำด้วย
เอาพ่อลองกินดู แบบมันแข็งแต่ว่ามัน
เก็บไปด้วยกินไปด้วย
นิ่มแล้วกว่ากัน
ลูกเก็บมาให้เมื่อกี้นี่
มัน
แต่ว่าอันนี้ยัง
แข็ง
พุทราอร่อยมาก
เพิ่งเริ่มเหลืองๆเดี๋ยวเปรี้ยวขนาดได้เลยเนี่ย
แดงๆครับ
เปรี้ยวอมฝาดเนี่ยขนาดนี้
เก็บเป็นเข้าไป
ขนาดนี้เปรี้ยวอมฝาด
รู้สึกว่าจะอร่อยมาก กินยังไง
เนี่ย แต่ว่าซ้ำนี่กำลังเปรี้ยว
พุทรา พุทราอีสานบ้านๆครับผม วิถีอีสานบ้านๆเลยนะครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
ดูแสง
น่าอยากครับ
แล้วก็หาเก็บด้านล่าง
ถนนหนทางครับทางวัด
หยิบผิดยอด
ทางไปหน้าครับผม
ไหนไหนไหนเพลง
ไม่เป็นไรเอาละเอาลูกก่อน
ยอดไหนเพลงอุ้มลูกก่อนอุ้มหน่อย
ไม่เอาเลย
ต้นต่ำๆลงเด้ พอสูงท่วมหัวนี่ละต้นก็ต้นบ่ใหญ่
โครงการที่พวกของหน้าครับผม จัด
ชิมใส่กันละสองต้น ต้นนี้จะออกฝาด แต่มื้อนี้จะเปรี้ยวอมหวาน
โอ้เยอะแยะเลย ต้นไม้ใหญ่ครับแต่ลูกดกนะ ย่างอ่อนต้นนะครับเพราะว่าหลายๆ
สิบ่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเก็บเอานำพี่บ่
ดกครับ ไปฟังนั่นไปฟังนี่สรุปว่า
เวลาอยากกินเนี่ย
นี่เพลงเอาเลยเอาเลยเอาเลยกิ่งลูกนั้นอ่ะ อุ้ยอีกลูกนึง อีกลูกนึงอยู่กิ่งเดียวกันอยู่กิ่งเดียวกัน
เอาพี่
ต้นนี้จะเป็น
นั่น
ว้าวตกแล้ว
เม็ดบ่ใหญ่ครับผม
ไม่ใช่เพลงฝั่งนู้น
ออกหวานอมเปรี้ยว
ไหนไม่เห็นอ๋อนี่
คล้ายๆกับพุทราที่เพิ่นเอามาขายครับพุทราสามรส
ดึงลงมาแรงๆอีก
แต่ฟังต้นนี้
ด้านบนด้านบนแถวปักนี้
ลูกก็บ่เคยออกมาเก็บ
อันนี้เพิ่นจะยังบ่ดก
อุ้ยอีกลูกนึงหล่นลงมา
เป็นไง
เอานี่
ลูกแบบนี้
เพิ่งเริ่มเป็นลูกนะ
ชอบ
ใช่แม่ก็ชอบกินลูกแบบออกส้มๆ
เออบอก
เต็มถุงเสื้อแม่หรือยัง
ยัง
เก็บแล้วมาใส่แต่ถุงเสื้อแม่
ฝั่งนี้หรอฝั่งนั้น
มันมีอยู่สามต้นแต่ต้นเนี้ยมันยังไม่ส้ม
ต้นนั้นน่ะต้นไม่ส้มแต่มันก็มีลูก
ต้นไหนไอ้ลูกไหนที่มันยังไม่พอกินยังไม่ต้องเก็บเอาไว้วันหลังค่อยมาเก็บ เก็บเอาแต่ลูกที่มันพอกินลูก ถ้าไหนที่มันยังเขียวอยู่เราไม่เอา
แตกต่างกันนะครับระหว่างพุทราสามรส พุทราต้นที่เก็บผ่านไปแล้วจะบ่มี ความเน่านะครับผม แมงก็บ่เจาะครับผม แต่ว่าต้นนี้ออกฝาด นิดนึงที่สุดหลายๆ แต่ต้นนี้จะ แน่นมากครับผม ยอดครับ
นี่ข้างบนเนี่ย
พุทรา
แต่ว่ามันลูกบ่ค่อยใหญ่เด้ลูก
พุทราลูกเอาไม่ถึง
บ่ค่อยใหญ่แต่มันอร่อย
ลูกสี ส้มๆ อยากได้ลูกสีส้มๆแต่เอื้อมมือไม่ถึง
เอ้านี่
โอ้โหโห
กินลองดูสิเปรี้ยวไหม
อร่อยเลย ชิมกันโอ๊ย ลุกมือนะ
เช็ดใส่เสื้อสิลูก เป็นไง อร่อยไหม <laughs> หน้าตาเปรี้ยว
ลูกแดงๆเต็มต้นเลย
นี่ นี่